สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศขนาดนี้นะคะ บางที่ฝนก็ตก บางที่ฝนก็ไม่ตกนะคะบรรยากาศดีวันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไลฟ์กันยาวๆนะคะ <laughs> นะคะเป็นไงวันนี้เรามีรถนะคะ
ค่ะ
รถตลาดมีทั้งรถประหยัดแล้วก็รถไฮบริดมาให้คุณลูกค้าได้เลือกกัน
ค่ะอันดับแรกก็เดี๋ยวเราแนะนำว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ
นะคะ อยู่ที่ไหน
Kitsadagoodcar เนี่ยตั้งอยู่ที่เส้นกาญจนานะคะ มุ่งหน้าพระราม2นะคะ
กาญจนาช่วงไหน
ประมาณช่วงไหนนะคะพี่มะเหมี่ยว
แถวเดอะมอลล์บางแค
อ๋อโอเค
<laughs>
ค่ะ
นะ แถวเดอะมอลล์บางแค แล้วไงต่อ
โอเค
เบรกนะเบรก
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนั่นแหละรถยุคประหยัดรถประหยัดน้ำมันกันนะคะ
<laughs>
เริ่มจากที่คันแรกซ้ายมือเราเลยนะคะพี่มะเหมี่ยว
ค่ะ นะคะอ่ะนะคะ ก็สนใจรถสวยรถดีก็เราสองคนน้องอ้อมรถสวยมะเหมี่ยวรถสวยนะคะ ที่ Kitsadagoodcar เลยอย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนที่น้องอ้อมบอกไปนะ
ค่ะ
Kitsadagoodcar ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองแถวเดอะมอลล์บางแค
ใช่แล้วค่ะ
มาไม่ถูกโทรหาเราสองคนตามเบอร์ที่ลงข้างล่าง วันนี้เอารถยุคประหยัดคืออีโคคาร์เครื่อง 1,200 กับไฮบริดประหยัดน้ำมันสุดๆจ้าเฮ
ใช่ ตรงกับยุคนี้เลย
้ <laughs> นะ
<laughs> มาคันนี้ดีกว่าค่ะ
มา เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ก่อนเนอะคันนี้จะเป็นตัว
E รุ่น E Sport เลยค่ะพี่มะเหมี่ยว
ค่ะ Nissan Almera
เดี๋ยวจะบอกว่าคันนี้มันดียังไงนะคะ แตกต่างจากรุ่น E ปกติยังไงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น E Sport Tech นะคะ
ใช่
หนึ่งเลย ข้อดีของเขาก็คือว่าสเกิร์ตติดรอบคันมาให้เลยจากโรงงานนะคะ
ตัวอะไรนะ
อันนี้ข้อดีของเขาเลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม
สุด สุด สุดยอด
ซื้อในราคานี้เลยนะคะพี่มะเหมี่ยว
นี่นะคะ ฟังไว้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัว
อ่าฮะ
E นะคะ ได้ออปชั่นเยอะเลยนะคะตามที่น้องอ้อมบอกคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็น Nissan Almera เครื่อง 1,200 ปี 2019 359,000 บาท 359,000 บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 เท่านั้น
ค่ะ
นะคะ 6,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์แท้ 10,000 โล ไปต่อเลยจ้ะที่รัก
ได้เลยค่ะ โอเค เราแนะนำ option ไปแล้ว พิเศษอีกอันนึงเลยนะคะ
ขอออปชั่นอีกรอบได้ไหม
ถ้า โอเค คันนี้ E Sport Tech นะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันมาจากโรงงานเลย ไม่ได้ติดตั้งข้างนอก อันนี้รับประกันได้เลย มีโลโก้ข้างหลังให้เลย 2 ข้อดีของเขา ถ้าเป็นรุ่น Almera E ธรรมดา จะเป็นล้อกระทะ
ค่ะ ค่ะ
แต่รุ่นนี้ E Sport Tech ล้อแม็กไปเลยเนี่ยค่ะ
ล้ อแม็ก
โอ้โหสวยงามสปอร์ตเลยค่ะ
นี่นะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางของเขายังยางใหม่อยู่เลยนะคะ เห็นไหมยังมีดอกยางแต้มยังไม่หายเลย ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 15 เพราะว่าถ้าเป็นตัว E-Low เนี่ยมันจะเป็นล้อกระทะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่อันนี้แม็กเลยนะคะ แม็กก้านสวยมาก ลง ถนนเป็นแนวสปอร์ตเลยนะคะ แม็กหลายก้านมากรมดำนะตรงนี้ค่ะ มันออกให้ตัดตัวกับตัวรถนะอ้อมเนาะ
มาข้อดีตรงนี้อีกทีหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวปกติเนี่ยรุ่น
จ้ะ
E นะคะไม่มีแต่รุ่นนี้เราให้มาเลยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ซึ่งข้อดีของเขานะคะ เวลาลูกค้ามีเนี่ยก็คือเวลาเลี้ยวหรืออะไรเงี้ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ
จะเห็นกับพริบ
แล้วก็ใช่ภายในค่ะ
นะ อ่ะไล่มา
ส่วนรุ่นนี้ก็คือมาข้างในนะคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวไปรอบก่อน
อ๋อยังอ๋อโอเคไปโอเค
นะคะ มือจับของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถโครเมียมของเขาส่วนมากจะมีอยู่ในรถพวกรถราคาแพงๆ รถปีใหม่ๆนะคะ เขาจะเอาโครเมียมขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะได้โดดเด่นดูหรูหราที่สำคัญมาพร้อมกันสาดรถคันนี้นะไมล์แค่ 10,000 โล ไม่เคยจอดตากแดดดูขอบยางของเขา ปีใหม่มากโดยปกติทั่วไป 1 ปีก็ขับ 40,000 โล หรือ 1 ปีขับ 30,000 โล แต่คันนี้รถปี 2019 ขับแค่ 10,000 โล การันตีไมล์แท้แน่นอนรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำถ้าอยู่ไกลโอนจองกันเข้ามาเดอะได้เลยนะคะ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่ง Nissan Almera ปี 2019 359,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 เท่านั้น เนี่ยน้องอ้อมบอกไปใช่ไหมสเกิร์ตข้างเนี่ยสเกิร์ตหลังเซ็นเซอร์
ค่ะ
1 2 3 สปอยเลอร์แนบสุดจริงๆค่ะคันนี้อ่ะดูกุญแจของเขา
ค่ะ
นี่กุญแจนะคะ สามารถนี่ลดระหว่าง 300,000 กว่าไม่ต้องใช้นี่เลยอ่ะไปต่ออ้อมเชิญจ้ะ
โอ้โห ค่ะ โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าแนะนำรถคันนี้ดีค่ะอย่าใช้คำว่ากว้างธรรมดากว้างมากๆแถมประหยัดน้ำมันรถนี่นะคะนั่งสบายภายในนะคะโอเคก็คือ
<laughs> เฮ้ย
ค่ะใส่ที่
พอบอกกว้างมากๆเหมือนว่าพี่อ้วนยังไงก็ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าที่วางของกว้างนะคะใส่ของได้เยอะเวลาเดินทางมีแบบเดินทางไปกระเป๋าใหญ่ๆหรือว่าไป
บอกพี่เหมียวลงไปได้ จ้ะ
ซื้อของเยอะๆใส่สบายเลยนะคะไม่ต้องแบบว่าไปล้นไปอยู่ข้างในเลย
ใช่ คือ แค่คิดแค่ว่าใส่ถุงก๊อปประมาณ5ถุงก๊อปได้อะค่ะ
อ้าวใช่
นะใส่เข้าไปเลย5ถุงก๊อปได้สบายสบายเพราะฉะนั้นกว้างมากจริงๆแล้วที่สำคัญประหยัดน้ำมันเครื่อง 1,200
ใช่เลยค่ะอันเนี้ยจริงมากๆประหยัดมากจริง
ประหยัดปะ เอ้ยเติมไอ้นี่ E ได้ไหม E อะไรนะ
ๆ E20
E 20เติมได้ใช่ไหมโอ้โห
ได้ได้ค่ะอันเนี้ยเขาเป็นรถอีโก้คาร์นะ
ฮะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ให้ไปต่อเลยอ้อม
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเดินมาด้านนี้เลยค่ะ
อ่ะมา
ไหนๆก็รอบคันแล้วอ่ะขอแนะนำเป็นภายในนะคะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะจ๊ะ
อ่ะ โอเคโอ้โหเปิดมานี่นึกว่าป้ายแดงเลยค่ะ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเราแนะนำภายในนะคะ
อ่ะมา สำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ไล่มาตั้งแต่ข้างประตูนะคะ แผงข้างประตูนะคะ ไล่มาเรื่อยๆ การันตีเลยคันนี้สุดยอดของรถจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว E นะคะ เครื่อง1,200ปี 19 เข้ามาเนี่ย คือบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มาก ใหม่จริงๆ เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเรานั่งอยู่ในโชว์รูมป้ายแดง เพราะรถของเขาจะเป็นเบาะเดิม แล้วที่สำคัญเวลาจับพวงมาลัย ตาก็จะเหลือบขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ถุงนี่คือยังใหม่ๆอยู่เลย แทบไม่ได้แกะมาใช้นะคะ เพราะว่าคันนี้ออกห้างป้ายแดงรถมือเดียว เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเจ้าของเก่าเขาซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาให้แฟนขับ แต่เนื่องจากแฟนเนี่ยค่ะ แกชอบรถพวกแนวมินิเขาก็เลยใช้มินิไปนะคะ เขาก็เลยตอนแรกจะเปลี่ยนหารถประหยัดประหยัดอีโก้คาร์สักคันหนึ่งคอยรับส่งลูก แต่เขาก็เลยไม่เล่าแล้ว <laughs> เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ย
แฟนน้อยใจเลยขายรถทิ้ง
เดี๋ยว <laughs> เขาก็เลยแบบ อ่ะโอเค ซื้อมาเพื่อจะให้แฟนขับเพื่อประหยัดน้ำมัน เพราะว่ามันอีโก้คาร์เครื่อง1,200นะคะ <laughs> ตากล้องอ่ะเดี๋ยว <laughs> นะเครื่อง1,200เขาก็เลยอยากเอ้ยให้แฟนไปรับลูกประหยัดประหยัดแฟนเนื่องด้วยจากขับแล้วเหมือนแบบอารมณ์เขาเคยขับแต่พวกรถสไตล์ยุโรปมินิก็ใช้แต่คันนั้นคันนี้ก็เลยปล่อยออกนะคะ บ้านก็หลังใหญ่อยู่ มีคนขับรถคอยดูแลรถให้นะคะ คันนี้ไมล์ก็เลยแค่ 10,000 โลไม่ค่อยได้ใช้แกก็เลยเปลี่ยนเอาคันนี้มา turn เป็นตัว HUV ไปนะคะ เอาคันนี้มา turn เป็นตัว HUV ไปนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ มาเปลี่ยนเป็น 7 ที่นั่งคันนี้ก็เลยอ่ะเอามาให้คุณลูกค้าที่อยากได้รถประหยัดและรถสวยรถมือเดียว เลยจริงๆ ไม่มีชนไม่มีความกฤษดาการันตีมาดูออปชั่นต่อได้เลยแอร์แบ็กมี ทั้งสองลูกเลยด้านหน้า เดี๋ยวเหอะแซวอะตากล้องอะแซวดังด้วย สะดุดเลยเมื่อกี้ แหมทั้งทุกคนเลยนะข้างในอะในห้องไอทีอะ
นี่มี
<laughs> อ่ะ
USB ด้วย
มานะคะ อันนี้มีอะไรบ้างมี USB AUX นี่ USB AUX มีครบนะ คันนี้ 359,000 บาท การันตีสภาพ รับรองเอาไปนี่คือสุดจริง ๆ นะคะ ตัวนี้ดูพวงมาลัยชอบพวงมาลัยเหมือนพวกเบนซ์เนอะรถสปอร์ต SLK เห็นปะ
พวงมาลัยตัด
พวงมาลัยตัดขอบเป็น SLK นะ พอขับไปก็ปรับเบาะให้ลงไปลึกๆ แล้วก็เราจับรู้สึกว่านั่งรถสปอร์ตอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังอ้อมเป็นยังไงบ้างที่รัก
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำข้างหลังนะคะ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ
อืม อือหือ
ดูเซลล์สูงประมาณ 160 กว่า เหลือที่เยอะแยะเลยค่ะ คนที่สูง
ค่ะ
80 กว่าเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ นั่งสบายค่ะ
ค่ะ
พี่มะเหมี่ยวดูดิเบาะยังใหม่มากเลยกลิ่นเหมือนรถป้ายแดงมากเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
นะคะ ราคาก็โอเคมากเลยรถปีใหม่ด้วยนะคะคือภายน่อกเนี่ย
ใช อือหือ
เราได้ความสปอร์ตของเขาเลย ตัดกับภายในสีดำโอ้โห
ค่ะ
ยิ่งเพิ่มความสปอร์ตขึ้นเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะแนะนำว่ามีที่เท้าแขนสมมติว่าเดินทางไกลๆโอเคนะคะตัวเนี้ยเพิ่มความสะดวกสบายให้นะคะถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่มีให้นะคะ
ถูกต้อง อือหือ จ้ะ
พี่มะเหมี่ยว
เนอะ
รุ่นนี้มีให้เลยเนี่ยค่ะทำให้ดูเลย
ถ้า อืม
ที่วางแก้วด้วย
ถ้าคันเนี้ย ดอกเบี้ยมันเริ่มต้นเท่าไหร่นะอ้อม
ก็ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีนะคะ 2.49 ไปเลยค่ะพี่มะเหมี่ยว
จ้ะ โอ้โห สุดอ่ะ2.49 นี่ต้องใช้เงินออกรถไหมคะ
ใช่ค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะเหลือเงินกลับบ้านเลย
หรอแล้วถ้าเราเนี่ยอาชีพเหมือนแบบ ขายของออนไลน์อะออกได้ไหม
ขายของออนไลน์ออกได้ค่ะ
ใช่ แล้วค่ะแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะคะ
ก็คือลูกค้าก็คือมีเอกสารเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหน้าเพจของตัวเองนะคะ
อืม อ๋อ
ยืนยันแล้วก็ statement นะคะ
ค่ะ
เดินบัญชี เพราะว่าจะมีลูกค้าโอนเข้าอยู่แล้วนะคะตัวนี้เอามายืนยันได้
อือหือ ค่ะ
ค่ะ โอเค
เอกสารใช้เยอะไหมอะ
ไม่ค่ะ พื้นฐานเราก็มีในเรื่องของ statement นะคะ ลูกค้าหน้าเพจนะคะ
ค่ะ
บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านโอเคเท่านี้นะคะเช็คโบโล
อืม อืม อือหือ จ้ะ
เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
อืม
อืม
โอเคนะคะก็มีไม่เยอะนะคะเพราะว่าบัตรประชาชนมีแล้วทะเบียนบ้านมีแล้วถ้าขายของก็ใช้บิลต่างๆแค่แนบมาแค่นั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ ใช้เอกสารก็แค่ใบรับรองเงินเดือนคนทำงานประจำก็แค่ใบรับรองเงินเดือนบัตรประชาชนมีแล้วทะเบียนบ้านมีแล้ว
ค่ะ
statement ย้อนหลังแค่3เดือนหรือ6เดือนมีแล้ว แล้วก็ใช้เอกสารการทำงานบิลหรือใบรับรองเงินเดือนแค่4อย่าง บางคนเฮ้ยทำไมออกรถต้องใช้เอกสารยุ่งยากไม่ยาก
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
4 อย่างบัตรประชาชนมีแล้วทะเบียนบ้านมีแล้วเอกสารใบรับรองเงินเดือนแล้วก็ statement แค่นั้นเอง4อย่างนะคะไม่ได้เอาอะไรมากกว่านี้เลยจริงๆนะคะ